สวัสดีครับวันนี้เป็น วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันพ่อแห่งชาติและที่สำคัญเป็นวันพระด้วยครับ ดังนั้น เราคนไทยโชคดีที่มีพ่อพระ จากฟากฟ้านะครับให้ความเมตตากับ ชาวไทยของเรา กับโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่าน ร่วม ห้าพัน โครงการ พลิกฟื้นคืนชีวิตกับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มีความกินดีอยู่ดีอยู่ในวิถีที่พอเพียง เพื่อที่จะพัฒนา ตรงนี้เราคนไทย ต้องมีจิตสำนึกในการตื่นตัวที่จะพัฒนาตนเองด้วยนะครับการแบมือรอรับสิ่งที่เราจะได้รับจากคนที่มาให้เนี่ยมัน ไม่ทันกับวิถีชีวิตที่เราดำเนินทุกวันเราได้องค์ความรู้เราได้วิธีการในการสร้างเนื้อสร้างตัวถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับและได้รับโอกาสจากพระองค์ท่านที่ หาที่สุดมิได้เลยดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับเบื้องต้นที่เราจะทำให้ตัวตนของเราครอบครัวของเราแข็งแกร่งเราต้องดูแลตัวเราเริ่มต้นที่สุขภาพอย่าเจ็บป่วยอย่ามีความอ่อนโรยต่างๆมิฉะนั้นแล้วเราจะทำมาหากินประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดมันจะไม่ราบรื่นนะครับพี่น้องที่เคารพเอาละดูแลสุขภาพด้วยกระบวนการแบบ ธรรมชาติบำบัดเนี่ยดีที่สุดอาหารเป็นยานั่นนะคือกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการนะครับแล้วก็ใช้วิถีชีวิตอย่าฝืนเป็นหลักการของธรรมชาติแล้วก็หมั่นฟื้นฟูดูแล ตรงนี้ท่านก็จะสามารถมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแกร่งมีตัวอย่างให้ศึกษาอีกมากมายท่านต้องศึกษาใฝ่รู้นะครับเพื่อ ทำให้ตัวท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง พร้อมกับในเรื่องของการสร้างสัมมาชีพชีวิตของเราถ้ามีมากกว่าเดิมถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราจะไม่รู้ว่าวิกฤตที่จะเกิดขึ้นข้างหน้ามันคืออะไรขึ้นมาอีกนอกเหนือจากโควิดที่เราผ่านเจอดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับอย่าประมาทกับชีวิต จึงอยากจะฝากสองแนวทางใน หนึ่งทางเดียวเขาเรียกว่า two in one กับวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ก็คือจงสร้างเสริมสุขภาพของท่านให้แกร่งนี่หนทางที่หนึ่ง ถ้ารับประทานโภชนาการไม่ครบห้าหมู่ท่านต้องพยายามหาเสริมเติมให้ครบห้าหมู่เพื่อสุขภาพของท่านตามอัตภาพที่ท่านสามารถรองรับได้ครับ ทั้งนี้ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางลุงเปียกใช้บริการผู้ช่วยสุขภาพนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากไลออนมอร์ที่ฟื้นฟูสุขภาพลุงเปียกในช่วงสี่เดือนห้าเดือนนี้ดีขึ้นมาเป็นตามลำดับดังนั้นก็เป็นผลพิสูจน์ว่าสุขภาพเราเราสร้างได้และก็ต้องทำให้ถูกหลักสุขศาสตร์ด้วยนะครับพี่น้องครับและในส่วนสัมมาชีพถ้าเป็นไปได้ ควรจะมีเพิ่มเติมเพิ่มพูนมากกว่าหนึ่งช่องทางและถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องทางหรือหลายช่องทางโดยที่ save เวลา save ค่าใช้จ่าย save ทุนรอนที่จะลงไปแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้น่าสนใจและก็ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไลออนมอร์ก็มอบ การสร้างชีวิตสร้างอาชีพให้อย่างยั่งยืนในเนื้อเดียวกันด้วยถือเป็นเรื่องที่ดีพร้อมกับมีสิ่งต่างๆที่ใช้อุปกรณ์ ในมือถือของเราทำมาหากินสร้างชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้กับธุรกิจ ออนไลน์ network marketing ของ Lion Mall ที่ลงทุนเพียงหลักร้อยบาทสามารถสร้างธุรกิจได้เป็นหลักล้านและขยายฐานธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคไปได้ทั่วโลกแถมตลอดชีวิตอีกเพราะนี่คือสิ่งที่ Lion Mall มาก จริงๆในเรื่องราวที่จะมอบหนทางการสร้างชีวิตให้กับพวกเราดังนั้นถ้าท่านใดสนใจ search เข้ามาหรือทักไลน์เข้ามาเพื่อที่ท่านจะได้สัมผัส กับวิถีแห่งสุขภาพและด้านการเงินที่ยั่งยืน